โอ้ยมาแล้ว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  They go so สวัสดีค่ะ มารู้จัก Rotterdam บ้านพี่กันจ้ะวันนี้สิพามา รู้จักเมือง Rotterdam มาเบิ่งเขาเล่นเรือกัน ข้างหน้าเขานี่เรือตำรวจเด้จ้ะ ห่างจากบ้านพี่ก็ประมาณสองกิโลหรือโลกว่านี่ล่ะ คนหลายหลายแดดดี เรือเต็มท้องทะเลเลย <laughs> เพราะว่าเมือง Rotterdam มันเป็น เมืองแห่งแม่น้ำเนาะมันมีแต่แม่น้ำเลย ล้อมรอบนะ ฮอลแลนด์ประเทศฮอลแลนด์เนาะมีแต่น้ำล้อมรอบอันนี้ท่าเรือ เมือง Rotterdam มันเป็นน้ำมันก็สิเรือหลายเนาะจ้ะถ้าอากาศดีเขาสิเห็นคน ออกมาหลายหลายเขามานั่งเรือเล่นกัน จากบ้านพี่ประมาณ จากนี่ไปบ้านพี่สองโลคนละคนบิ๊กสปีโดเมือง Rotterdam มันเป็นน้ำเนาะมันก็เลยเรือหลาย
Come again.
เบิ่งเรือใหญ่
There they have other boats making noise.
มีแต่เรือเดี๋ยวนี้
Zal ik de watertaxi bellen?
อันนี้เขามาขับเรือกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวเขาสิให้เบิ่งเรือ คนหลายมาก มันก็สิมีทั้งเรือน้อยเรือใหญ่เนาะ คนหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ ปานบุญพระเวท เขามาเบิ่งเรือกัน
Try.
I afraid for สิให้เบิ่งหมองทหารนอน พอดีเลยหมองน้อยๆ
Ask if you can go inside and I'll make picture.
โอเค เดี๋ยวสิไปลองนอน
We sleep like this.
Every day.
Not every day, no, no. We have mattresses as well.
But they, in real situations, they sleep with three.
ให้เบิ่งทหารรอจ้าให้เบิ่งทหารรอ ให้เบิ่งทหารรอพี่น้อง ให้ดูทหารรอ เขาสอนวิธีโดดร่ม แต่พี่จะให้ดูทหารหล่อ อ๋ออ๋ออ๋อ สอนวิธีโดดร่ม เขาสิสอนวิธีโดดร่ม รถถัง อันนั้นเครื่องมือสื่อสารเนาะ แบบ เอามาสาธิตวิธีการใส่ให้เด็กหน่อยนะ ผู้บ่าวทหารมีแต่หล่อๆเด้
Yes, en dan naar voren drukken. Juist. Naar kijken en gewoon vuren. Ja, en normaliter heb je allemaal ammunitie erin.
วันนี้เขาสาธิตให้ยิงปืน เขาสาธิตยิงปืนเนาะจ้ะ คนหลายค่ะ ข้างหน้าก็เป็นร้านจีน ที่พี่เคยมาซื้อกับเขา ข้างนี้ พวกทหารก็พากัน มาสาธิต วิธีใส่อันอาวุธ แต่ว่าบ่แม่นอาวุธแท้เด้ ให้เด็กน้อยเนาะ อันนี้ผู้บ่าวทหารนะคะ พามาเบิ่งเรือ เมือง Rotterdam ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อยู่ข้างบ้านพี่เลยเด้อนี่ มีแตะน้ำด้วยประเทศเนเธอร์แลนด์
Hey, Rose, now you can. Uh,
เขาขึ้นมาบนเรือเนาะเขามาเบิ่งเดี๋ยว จะพามาดูวิว มาดูวิวฝั่งนี้ พามาเบิ่งเรือ เขาพากันมาลงเรือพุ่นนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งฝั่งนี่ เรือหลายหลายเพราะว่าแม่น้ำเนาะ สิให้เบิ่งเรือใหญ่ เขามาจอด ด้านหน้าเป็นร้านขายอาหารจีนเนาะที่พี่เคยมาซื้อบ่อยๆเห็นไหม ถ้าพูดกับทหาร เขาสิมาทุกปีแล้วจ้ะ เขาต้องการกำลังพลเนาะจ้ะกำลังพลไปรบยูเครน เออปืนกล คนหลายๆเนาะ โอ้ยอากาศก็ดี ทหารก็ล้อรอ เขามี เขามีปืนกลมาให้เด็กน้อยลองเล่นเนาะ รถถัง เด็กน้อยหลายหลายเพราะว่าเขามีรถถัง You want to try ฟัง
No, I already tried. When I was young, I was in the army.
วันนี้เขาพามาเบิง ข้างนอก เมือง Rotterdam เขามีทหารมาเนาะจ้ะ โอเคมีวอล์กแด คนหลายหลาย อากาศก็ดี เด็กน้อยก็หลายมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ